สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ FC ทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ เก็บข้าวเก็บของนะคะ
ได้กันไม่พ่วง แก้วแล้วเสียงมาได้ไปเย็น
เก็บ ข้าวเก็บของ กลับนะคะ
ชุบเขาได้นี่
ชุบเขาไปได้
เข้าไป
เหรอ
ว้าย
เพราะเจ้า
มาทำไม
ขึ้นไปเลือดนั้นเขาไปอีก
แล้วออกกำลังกาย
เออ
ยักษ์ไม่ยังโฆษณาอย่างนี้อันนี้ก็ได้
ข้าวระเบา
เขาของเงินที่แรก
ยายค่ะ
ใกล้กันอยู่
ผู้ใด
เจ้าเนาะ
เอาข่อยยัดใส่กระเป๋าไว้แบบมันรู้บ่ โอ้ย ยัดใส่กระเป๋ากระโทษได้ โอ้
โอ้ยมันอีหยังอันนี้เอาไว้เฮ็ดพี่ช้างอันนี้
หมุนลงขึ้นนี่บ่
เออหมุนลงนี่หมุนลงเออท่านี่
รถได้ก็ได้ดอก เออรถบ่รถบ่ใส่
ไปโลดเขาลวกเอา
เมียน
อันนี้มันขึ้นรถนะบ่ยาก
ตรงกลางนะมันนั่นนะตาบ่รู้
อยู่มา ปีนขึ้นบ่หรือเอาลงเด้อ
เอาแบบนี้
ตามลงเจ้าตาม
เวลาแล่นไปแล้วเพิ่นได้ของ
เออแล้วว่ากูลงปาก
อยู่ตรงนั้นแหละ
เอาเต็มเลยบ่พี่น้องวันนี้
เต็มเลยแล้วยังบ่เต็มแล้วแทงหน้า
เดี๋ยวยายจะอุ้ม
ออกทางไหน
ใส่ราคา
นางซะก่อน
ใส่ราคาออกทางไหนล่ะเนี่ย
นี่ออก
เอาร้านนี่นี่เอาร้านออก
โอ้ทั้งน้ำนะ
โอ้ยอีคำแพงเอ้ยบ่จักหลับจักนอนแท้เนาะ
อันนี้เลือดกันผมเลือดกัน
แม่นเบิดเอาไปเลย ของโอ้นั่นแหละ
เลยไม่ได้นอนนำเด้อ เออขอบอกให้มาน
บ่ให้นอน เฮ็ดได้ไดเพิ่นบ่ให้นอนนำล่ะ
ทำไมไม่หลับไม่นอน
เด้อนี่เด้ออยู่นำผู้นี้เด้อ
มา
ำใส่เด้อ
อยู่
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้รับอยู่นี่
ยังมาหาเบดามา
เอาวันนี้มาดุบ่รู้บ่
มาเอาอันผีซะก่อนเนี่ยมันแล้วเลย
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่หลับไม่นอนคะ
ของยายชี้เหรอ
ไหนของย่าชี้ลูก
นู่นหอยต้องชี้เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ ของย่า
เอาแปรก็มาส่งวันนี้ แปรก็มาเก็บของบ่ลูกบ่
แล้วก็มาเก็บของ
ทำไมมินไม่หลับเหรอคะ
แล้วก็มี
เป็นไงขนม เป็นไงอร่อยไหมขนม
เบเกอร์
อืม
อันนี้
อืม ไปนอนกับเบดาวันนี้เบดานอนคนเดียว
เป็น
อืม เบดานอนคนเดียว
แปรแปร
โอ้โห พระจันทร์สวยมากเลย
รับจ้างเมื่อขนจะขุมบ่
<laughs> แม่
จ้า
แม่เนี่ยไป
ไว้ล่างไว้ปัจจุบันไว้ต่ำ
ได้อยู่ตู้เย็นของเล่น
นี่ได้มองนางดินคักได้เคยเอาเบาะมาเสื้อแห้งคักเลยแห้งนุ่ม
มาเฮอเรานะ
ฮะ
เฮอเอฟ
FC
เพราะว่าเขาย่านเขาไม่เห็น
คักเนาะเฮอเนาะ
คัก
เอาไม่สาดเอานี่ไม่น้อยเจียวค่ะ
ไม้คันมันคันเขาอบแห้งอะนะมันอยู่ได้หึงเห็นมันมีชื่อฝนนะ
เออ อย่าไปใกล้กลัวมันล้มทับนะ
มันอยู่ในนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับ
สาดได้เอาอยู่บ่สาด
นี่เดียวเห็นอยู่
อย่าไปถามอะไรนะ เอาไว้ปูนั่งกินข้าวเนี่ย
เราก็ยังไม่จะเอาก็เก็บเพิ่มเลยดู
อีกไปจ้ะ
เขาไม่เก่า
ก็นั่งตรงนี้ไหม
อ๋อ ให้แม่ดานั่งเหรอคะ ค่ะ
เวลา
ไหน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 นั่งแบบไหนคะ
ตรงนี้
ฮะ
โอ้ยตกเลย
อ่ะขึ้นเบดานี่
อืม
เหยียบเลย
นี่ละ
เอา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 ขึ้นนั่งข้างบน
โอ้แล้วเราจะเอาก็เฮอเลยละผ้ามัน
อึ๊บ
เลยเดี๋ยวเบิ่ง
ถามลูกเห็นเอากระปวนเขาก็จะไปซื้อมาใส่
อื้อหืออื้อหือ
เดี๋ยว
เออ
กำลัง
ไปซื้อมาใส่ไหม
เขาไม่ไป
นั่งให้ดีนั่งให้ดีลูกนั่งให้ดีนั่งให้ดีนั่งให้ดี
โอ้ตำรวจ24ยายกับ
เออ
มันล้มทับนะ
อืม
มันล้มทับไขมัน
อันผ้ามันน่ะเอาอยู่บ่ลูกเพิ่นเอา
เวลามันลูกแปร
สวัสดี FC ก่อน
มันเคยชี้
อ่ะขอบคุณ FC ที่ซื้อขนมให้เร็ว
ว่ามันล้มทับ
อ๋ออย่าไปใกล้เนาะอย่าไปใกล้อ่ะขอบคุณ FC หน่อย
มันล้มทับไป
จ้า ขอบคุณ FC หน่อย FC ซื้อขนมให้ ที่ซื้อขนมให้หนู
เวลาว่าถ่ายรูป
ฮะ
ไปนอน
ไปนอนแม่บอกว่าไปนอนได้แล้วดึกแล้ว
ถ้านั้นก็จะให้แม่ไปเที่ยว
ไปนอนเร็ว ไปนอน ไปนอนเร็ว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 ไปนอนเร็ว
ย่าคำสาย
ไปแล้ว
รอหน่อยรอหน่อย
สูงเนาะ
เออ
มาขนของช่วย
อืมมาส่ง
เพราะว่าชิ้น
ส่งรถนะ
อันผ้าใหม่แล้วนะเยอะเฮได้ค่อยเว้านะอันของแม่เราได้
ผ้าไหมลืมกับอัน
เราลืมแล้วเราผ้าไหมนะเราลืมก็จะเราเอาเฮ
ไม่ต้องลืมแล้วที่เก็บมั้ง
แม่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 มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาอย่าไปนอนกลางถนนมันได้5 นาที
อุกอุกได้สอง
4 ทุ่ม
แจ้งผู้ดีของมือ
มืดเถอะน้อย
ไปค่ะ
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยจ้า
พอกันไหมทำมีบุญ
เร็ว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 รถจะมาแล้ว กลับแล้ว
ชิดอยากกินคน
เดินทางปลอดภัยจ้า กลับแล้วนะขนของกลับบ้าน ไปไหนเนาะนี่ ไปทางเลย เดินทางกลับแล้วนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ผู้บ่าวบ้านนาค่ะ เอาผักหวานไปส่งยายย้อยนะคะเนาะ ไปเก็บเมื่อวานนี้นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ก็ทำภารกิจนะคะ เสร็จไปแล้วบางส่วนนะคะ ยังอีก หลายส่วนนะคะที่ยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าแม่ดาไปกินข้าวก่อนนะคะ ดูเวลานะคะ 3:30แล้วนะคะเนาะ 3:30แล้วไปกินข้าวกินยาก่อนแล้วค่อยลงมาต่อนะคะ ค่อยมาทำต่อนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ดูเงียบๆนะคะ ดูเงียบๆเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่มากลับบ้านยังไม่มาหรือไปเที่ยว ก็ยังไม่มานะคะ ก็เราก็อยู่กันน้อยก็ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำไปเนาะ เมื่อกี้ก็มี FC นะคะ มาแวะมากราบไหว้แล้วก็ไปเที่ยวต่อนะคะ เกือบลืมนะคะ เปิดตรงนี้ก่อนนะ แปรเอ้ยหลับขนาดบ่แปร กินเม็ดอะไรเนาะไปเมื่อเช้านี้นะคะ3 เม็ดนะคะ รู้สึกอิ่มอยู่เลยนะคะเนาะยังไม่หิวเนาะแม่ดาก็ได้ถือขนมมาว่าจะกินรองท้องยังไม่ได้กินเลยนะคะ ดอกไม้ฝั่งทางนี้ก็ยังไม่ได้รดนะคะ เดี๋ยว ไปกินข้าวกินยาเสร็จก่อนค่อยลงมารดน้ำดอกไม้ต่อนะคะ ดอกไม้ก็ยังรอคอยน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเนาะ โอ้โห อันนั้นขึ้นสูงจังเลยนะคะ เดี๋ยวเราโน้มลงมานะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันขึ้นสูงเนาะ เดี๋ยวไปโน้มลงมาก่อนนะคะ ค่อยๆโน้ม ว่าเราจะไม่ให้มันขึ้นสูงนะ เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้ ให้มันโล่งๆมันทึบไปนะคะมันทึบไป ดอกไม้สวยๆนะคะนี่ สีสวยงามมากเลยนะคะ